สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับตะลอนทัวร์ตะลอนแดก อี พี ที่สามนะครับฮะแล้ววันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ใจกลางเมืองนะครับ ใจกลางกรุงเทพเลย ย่านเมืองเก่านะครับเขาบอกกันมาว่าของกินแถวนี้อร่อยเดี๋ยวเราจะไปหากันดีกว่ามีอะไรที่น่ากินบ้างไปดูกันเลย ก็ วันนี้ทีมงานนะฮะก็นัดกันมาเช้ามากเลย ก็ได้วิวที่สวยนะครับเพราะว่าเรากลัวที่จะฝนตกวันนี้นะฮะจะมีเมนูที่ผมนะครับไม่เคยลองกินมาก่อนด้วย ก็บรรยากาศนะฮะแถวนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เป็นเหมือนตลาดนะจริงๆมันคือตลาดแหละนะ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ซอยตรอกหม้อนะครับโดยร้านแรกนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปลองชิมกันนั่นก็คือร้านข้าวหมูแดงเปิบพิสดารเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอร่อยอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่านะทำไมเขาเรียกว่าเปิดพิสดารนะพี่
ก็แม่ช้อยเขาเป็นคนให้ไง
อ๋อ
พี่สันติอ่ะ
อ๋อ ผมรู้ว่าแบบเปิดพิสดารคือแบบว่าแบบ มีอะไรแปลกๆให้อะไรอย่างนี้
ไม่ไม่มันมันแปลว่า อะไรมีละเอียดรายละเอียดอะไรพวกนี้
คือมีรุ่นคุณพ่อขายด้วยอันนี้ก็คือเป็นรุ่นที่สอง
ใช่ครับ
ร้านข้าวหมูแดงสนามหลวงตลาดตรอกหม้อเป็นร้านรถเข็นเล็กๆอยู่ในซอยตลาดตรอกหม้อ
ใช่ครับ
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หกโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง
และตอนนี้นะครับผมได้มาแล้วนะครับแช่ นี่คือข้าวหมูแดงนะครับเจ้าเก่าเลยนะดั้งเดิมเลยนะฮะเขาบอกว่าทำมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วก็เปิดมา สี่สิบห้าสิบ ปีนะสิ่งที่สังเกตได้นะครับก็คือน้ำของเขาเนี่ยจะไม่แดง เป็นข้าวหมูแดงที่น้ำไม่แดงนะฮะเป็นน้ำตาลน้ำตาลนะอยากรู้จังเลยว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับต้องลองชิมดูเขาบอกว่าข้าวหมูแดงเนี่ยแล้วก็หมูกรอบเนี่ยอร่อยมากว่าจุดเด่นของร้านร้านนี้เนี่ยมันคือหมูกรอบนั่นเองนะซึ่งหมูกรอบผมว่าอร่อยนะครับหมูกรอบอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูล้วนๆเลยครับไม่ได้มีมันแทรกเลยนะครับดูมันไม่ได้มีมันแทรกเลย เยี่ยมเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูแล้วอยากมากินตามผมเนี่ยร้านของเขานะครับข้าวหมูแดงเปิดพิสดารเนี่ยตั้งอยู่ซอยตลาดตอกหม้อก็ได้นะฮะก็เข้ามาได้เลยโดยร้านของเขานะเปิดตั้งแต่หกโมงจนถึงสิบเอ็ดโมงนะฮะก็ใครที่ตื่นสายเนี่ยผมก็ต้องเสียใจด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากินดีกว่าเพราะว่าเรายังมีร้านที่ต้องไปดูอีกหลายร้านมากๆเลยนะครับก็ร้านที่เราจะไปต่อไปนะครับอยู่ไม่ไกลจากร้านนะฮะที่เป็นข้าวหมูแดงนะครับนั่นก็คือร้านหม่องนะฮะหม่องต้มเครื่องในสำหรับใครที่
ชอบกินพวกเครื่องในนะเขาบอกว่าร้านเนี้ยเนี่ยรสชาติเด็ดนะอยากรู้มากๆเลยค่ะว่ารสชาติเด็ดเนี่ยมันเด็ด
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ร้านเครื่องในในตำนานครับเป็นเครื่องในวัวนั่นเองนะชื่อร้านหม่องเครื่องในวัวราชบพิตรนะฮะก็อยู่ตรงถนนราชบพิตรนั่นเองเดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะฮะมีแนะนำยังไงบ้างครับ
เป็นเกาเหลาเครื่องในวัวนะคุณพี่
เป็นเกาเหลาเครื่องในวัวใช่ไหมครับพี่
ครับผม
งั้นเอาหนึ่งที่เลยฮะ
เป็นทุกอย่างนะครับผม
ใส่ทุกอย่างเลยครับลองชิมดูอันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ทุกอย่าง ก็ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะ
ตั้งแต่ยังไม่เกิดห้าแปดแล้วโอ้โห
ห้าแปด
ก็สั่งแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาโต๊ะนั่งกันดีกว่าฮะยังมีโต๊ะอยู่
ร้านหม่องราชบพิตรต้มเครื่องในวัวเปิดมาแล้วกว่า หกสิบ ปี เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงบางวันปิดเร็วเพราะของหมด
และตอนนี้นะครับผมก็ได้อาหารของผมแล้วนะฮะแต่ว่าที่เขาบอกว่าเด็ดจริงๆเนี่ยก็คือเครื่องเคียงของเขานั่นเองนะก็นั่นก็คืออะไรครับก็คือตัวหอมนะครับกับตัวมะกรูดนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราต้องใส่นะครับพริกเข้าไปนะฮะใส่พริก แล้วก็คนให้เข้ากัน เออน้ำซุปของเขาเนี่ยเมื่อกี้ผมชิมน้ำซุปแล้วนะน้ำซุปก็จะเป็นน้ำซุปเหมือนเป็นแบบรสชาติแบบว่า มีความแบบ เนื้อวัวนะฮะมันค่อนข้างหอมแล้วก็ อร่อย เรามาเริ่มกับตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เป็นตับนะครับคล้ายๆตับหมูนะฮะแต่ว่าก็จะมี texture ที่ดูต่างเนาะ <laughs> เครื่องเคียงเด็ดไม่ได้จิ้มนะเดี๋ยวชิมกัน น้ำจิ้มค่อนข้างเปรี้ยวครับแต่ว่ามันทำให้รสชาติอาหารมันมีความ กลมกล่อมแล้วก็มีความหลากหลายของรสชาติมากขึ้น อร่อยครับผมชอบก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับหม่องเครื่องในวัวใครอยากมานะครับมาได้เลยนะตรงแถวราชบพิตรนั่นเอง ก็ถนนแถวนี้นะครับก็บรรยากาศนะเป็นบรรยากาศแบบกรุงเก่าจริงๆร้านอาหารที่เราชิมมาทั้งสองร้านเนี่ยก็อายุนะครับห้าสิบปีทั้งสองร้านเลยนะ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านที่สามแล้วนะฮะร้านนี้นะฮะมีชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะฮะป้าเพียรนั่นเองโดยความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือใส่หมูแดงลงไปในก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ด้วยนะฮะจะรสชาติเป็นอย่างไรและมีความพิเศษอย่างไรผมจะพาคุณผู้ชมไปชิมพร้อมๆกันเลยครับ
ร้านคั่วไก่ป้าเพียรเปิดมาแล้วกว่า สี่สิบเจ็ด ปีอยู่ริมคลองหลอดถนนเฟื่องนครแถววัดราชบพิตรเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ สิบโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็น
และผมก็ได้แล้วนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะฮะนี่ ต้องบอกเลยว่ามีความพิเศษนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ทั่วๆไปที่เรากินกันนะครับเราจะกินกับซอสพริกนะแต่ที่นี่เนี่ยเขาจะไม่ได้กินกับซอสพริกเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะเสียรสชาตินั่นเองครับทีนี้คลิปให้กับคุณผู้ชมดูนะครับนี่ ควันออกเลย เพิ่งคั่วมาเมื่อกี้ ต้องบอกเลยว่า มันมีความหอมนะฮะซึ่งความหอมของเขาเนี่ยได้มาจากการเขาใช้กระทะทองเหลืองนะฮะแล้วก็ เตาถ่านนะ เมื่อกี้นะฮะเจ้าของต้นตำรับป้าเพียรเองเลยนะฮะก็มาแนะนำให้ผมนะครับกินคู่กับ พริกเหลือง
หมูสองใช่ไหมคะ
อร่อยอ่ะผมชอบ
อะไรจ๊ะป้าจารุวรรณน่ะเหรอ
คือเขินครับ ขอถ่ายเลยถ่ายรูปคู่กับผมร้านที่สองแล้วน่ารักครับป้าเพียรน่ารักมากๆ ก็บ้านเรือนแถวนี้หรือว่าร้านค้าแถวนี้นะครับก็สมกับเป็นเมืองเก่าจริงๆนะแต่ว่าแม้จะเห็นว่ามันเก่าแบบนี้นะแต่ว่ามันไม่ได้ดูโทรมนะครับ ก็มันจะมีการรีโนเวทตลอดเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นจุดขายของพื้นที่นะ นอกจากของกินอร่อยแล้วเรายังได้มุมถ่ายรูปสวยๆด้วยก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มา ตามเรานะครับมากินกัน และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านมันสมองหมูไทยทำนะครับก็เป็นร้านหนึ่งที่เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ก็ตอนนี้ สองห้าหกห้า แล้วก็เรียกได้ว่าเปิดมา หกสิบห้า ปีแล้วนะฮะแล้วก็เป็นร้านที่เขาแนะนำกันว่าอร่อยนะ
ร้านเกาเหลามันสมองหมูไทยทำตั้งอยู่ย่านแพร่งภูธรเปิดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ร่วมร่วมหกสิบปีเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง
ก็ได้แล้วนะครับอาหารสำหรับเรานะฮะก็ลองดูฮะ นี่เข้าไปใกล้ๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเห็นสมองชัดเลยนะเนี่ยนี่แบบสมองเลยอะ เอาจริงนะในชีวิตไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนนะฮะมา จานหลักของเราดีกว่านะครับ นี่ครับ ซูมกันไปชัดๆนะ เฮ้ย มันนุ่มมากอ่ะ มันมันด้วยมันเป็นแบบมันๆหืมอีกอันนึงนะครับที่เป็นไฮไลท์เลยนะก็คือหนังปลากรอบนั่นเองนะครับเราลองชิมดูเลยว่าอร่อยไหม ก็มันจะมีความกรอบบ้างแต่ว่าเป็นอาจจะเป็นเพราะว่ามันโดนน้ำซุปไปแล้วนะฮะมันก็เลยอาจจะแบบทำให้ความกรอบของมันลดลงลูกชิ้นแคะนะครับนี่ลักษณะของลูกชิ้นแคะเนี่ยก็ดูดีมากเดี๋ยวผมขอลองกินเลยนะ นุ่มครับนุ่มมันจะมีความนุ่มๆนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นลูกชิ้นที่เขาเป็นเหมือนเป็นลูกชิ้นเผือกทอดนะเมื่อกี้เขาแนะนำมานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของร้านร้านนี้เช่นกันนะครับ ลองชิมดู ก็จะมีความกรอบเคี้ยวเข้าไปก็จะกรุบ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 นะครับครับราคานะเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทก็สามารถที่จะมากินอาหารแบบนี้ได้นะครับ อร่อยมากครับ แนะนำให้กับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะ มาลองชิมกัน ใครไม่เคยลองกินต้องลองครับสักครั้งในชีวิต มีคนเคยบอกผมนะครับว่ากินคาวไม่กินหวานเนี่ยสันดานไพร่นะครับ เพราะฉะนั้นเรากินมาแล้วทั้งหมด สี่ ร้านนะครับสำหรับของคาว เราก็จะมาตบด้วยของหวานกันครับ ก็คือร้านไอศครีมชื่อดังชื่อร้านไอศครีมณัฐพรนั่นเอง
ร้านณัฐพรไอศครีมรสไทยตั้งอยู่ตึกแถวเล็กๆย่านแพร่งภูธรเปิดมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ปีทำจากผลไม้แท้ๆเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น
ผมเอากะทิสดหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็เอา มัทฉะมาให้ผมหน่อย วันนี้นะฮะจะเป็น original ส่วนตัวของชาเขียวนะครับ เขาบอกว่าเป็นนางเอกนะของร้านนี้ตอนนี้เลยนะครับ ก็คือมี สาม รสชาติ มีมัทฉะ เกนไมฉะ แล้วก็โฮจิฉะนะครับ ซึ่งแม้แต่ว่าคนญี่ปุ่นเองนะฮะก็ยังเข้ามาชิมของที่นี่เลย เขาก็ถามว่าทำไม ถึงมากินที่นี่ล่ะในเมื่อคุณที่ญี่ปุ่นก็มีเขาบอกว่ารสชาติที่นี่แตกต่างจากของที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นรสชาติชาเขียว แต่ว่าก็จะเป็นมีความแบบเข้มๆของชาเขียวนะครับ อันนี้ลูกค้าของเขานะครับ เป็นคนขอให้เขาทำขึ้นมานะครับ ก็กลายเป็น signature ร้านอีกรสชาติหนึ่งนะครับ อ่ะเรามาดูต้นตำรับกันดีกว่านะครับ ต้นตำรับอันนี้นี่ก็มีมาแล้วนะครับ เจ็ดสิบ ปีนะ นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติจะแตกต่างจากที่อื่นไหมโอ้โหมันจะแบบมีความเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งนะครับ มันจะไม่ มันจะแตกตัวเร็วนะฮะ ลองลองทำอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะ มันจะแตกตัวเร็ว นะครับ มันจะไม่ใช่เหมือนกับเป็นน้ำแข็งที่บดละเอียดนะ ขอชิมรสชาตินิดนึงนะครับ มันก็มีความหอมครับ มันจะมีความหอมของตัวกะทิอยู่นะครับ เดี๋ยวขอกินคู่กับถั่วนิดนึง อืม อร่อยครับ อยากให้คุณผู้ชมนะครับ มาลองชิมดูเพราะว่าเขาบอกว่าปกติแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก เพราะว่ามี certificate จากหลุยส์วิตตองด้วยนะก็ ใครที่ กำลังหาอะไรนะครับ อร่อยอร่อยนะ มาเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไอศครีมนะณัฐพรนะครับ ผมบอกเลยว่ามี สิบ ให้ สิบ มีร้อยให้ร้อยนะครับ และผมก็ไม่ใช่เป็นคนเดียวนะฮะที่การันตีความอร่อยนี้นะ ถ้ามาดูที่ร้านเนี่ยจะมี มันเยอะแยะเลยครับ มีป้ายเยอะแยะนะที่การันตีความอร่อยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นขาไอศครีมนะ มาเหอะรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ
สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง TOYOTA BUZZ ที่ให้เรายืมรถ TOYOTA COROLLA ALTIS มาถ่ายใน อี พี นี้ด้วย หากท่านใดสนใจทดลองขับรุ่นไหนก็กด หนึ่งสองหกแปด ได้เลยครับ
ตลอนทัวร์ตลอนแดก อี พี นี้นะครับต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ใครชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานด้วยนะฮะและเดี๋ยวติดตามนะว่า อี พี ถัดไปผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปที่ไหนนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ